ให้เวลากดหยุดสามวิอ่านเองครับ หรือแคปหน้าจอ หนึ่ง สอง สาม อ่านต่อครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดอ่านเองหรือแคปหน้าจอได้เลย มาอ่านต่อครับ เวียดนาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แคป อ่า มาดูภาพนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม สามวิแคปหน้าจอ <coughs> แคปหน้าจอได้เลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ช่วงเวลาสามวินาทีสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แคปหน้าจอแล้วขยายดูเองได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ขยายให้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้ดูส่วนนี้ โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับ